สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยยี่กีนะคะ เป็นยี่กีสองห้าห้านะคะ ก็คือยี่กีออกทุกห้านาทีค่ะ มีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบห้ารอบนะคะ วันนี้ก็มากับสูตรปักหน่วยบนนะคะ วิธีกดก็คือเราเล่นสองตัวบน แล้วก็กดรูดหลังนะคะ แล้วก็กดเลขทีละตัวนะคะ สูตรนะคะวันนี้ก็ไม่ยากนะคะ เป็นสูตรที่น้องฟ้าวางในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าจะเอารูปในกลุ่มให้ดูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นน้องฟ้าวางแนวทางในกลุ่มนะคะ ในกลุ่มนี้ก็จะมีแนวทางนะคะ แล้วก็มีผลยี่กีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าก็สามารถทักเข้ามาหาน้องฟ้าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้าได้เลยนะคะ มาดูสูตรกันค่ะ น้องฟ้าเริ่มตั้งแต่รอบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ น้องฟ้าจะดูหลักร้อยนะคะ เอาหลักร้อยนะคะ บวกสองค่ะ สองเป็นเลขคงที่นะคะ บวกทุกรอบเลยค่ะ ก็จะได้หนึ่งบวกสองนะคะ เป็นสามค่ะ ก็นับเพิ่มขึ้นไปเลยนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ในกลุ่มน้องฟ้าก็จะวางเป็นปักหกตัวนะคะ แต่ว่าสูตรนี้ก็ใช้เป็นปักห้าตัวได้เหมือนกันค่ะ เราเล่นหน่วยบนนะคะ แล้วก็ดูแค่สามตัวบนและดูหลักหน่วยค่ะ รอบที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ เลขบนหลักหน่วยคือเลขสี่ค่ะ แล้วก็มีเลขสี่นะคะ แบบนี้คือเลขเข้าค่ะ เก้านะคะ บวกสองค่ะ เป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ รอบที่หนึ่งร้อยสองค่ะ หลักหน่วยคือเลขห้านะคะ แบบนี้เลขเข้าค่ะ เจ็ดนะคะ บวกสองค่ะ เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ รอบที่หนึ่งร้อยสามค่ะ ออกเลขหนึ่งนะคะ หลักหน่วยคือหนึ่งค่ะ เราก็มีเลขหนึ่งนะคะ แบบนี้เลขเข้าค่ะ สามนะคะ บวกสองค่ะ ได้ห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ รอบที่หนึ่งเก้าสี่นะคะ หลักหน่วยเป็นเลขแปดค่ะ แบบนี้ก็เลขเข้านะคะ เจ็ดนะคะ บวกสองค่ะ เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ รอบที่หนึ่งร้อยห้านะคะ หลักหน่วยค่ะ เป็นเลขศูนย์นะคะ เลขเข้าค่ะ แปดบวกสองค่ะ เป็นสิบใช้ศูนย์นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบที่หนึ่งเก้าหกค่ะ ออกสามเก้าสามนะคะ หลักหน่วยเป็นเลขสามค่ะ แบบนี้ก็เลขเข้านะคะ สามค่ะ บวกสองค่ะ เป็นห้าค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะคะ หลักหน่วยคือเลขแปดค่ะ แบบนี้ก็เลขเข้านะคะ แปดค่ะ บวกสองค่ะ เป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หลักหน่วยคือเลขหนึ่งค่ะ ก็จะมีเลขหนึ่งนะคะ แบบนี้เลขเข้าค่ะ สี่ค่ะ บวกสองค่ะ เป็นหกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ รอบนี้นะคะ รอบหนึ่งเก้าเก้านะคะ หลักหน่วยก็คือหนึ่งค่ะ สังเกตว่าถ้าเป็นปากห้าตัวรอบนี้จะหลุดนะคะ แต่ถ้าเป็นปากหกตัวรอบนี้ก็จะเข้าค่ะ ถ้าใครหลุดก็สามารถทบได้ในรอบถัดไปนะคะ แปดค่ะ บวกสองนะคะ เป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบที่สองร้อยนะคะ หลักหน่วยคือหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เลขเข้าค่ะ ก็สามารถทบได้นะคะ ถ้าใครเล่นปากห้าตัวรอบนี้ก็ทบได้ค่ะ หนึ่ง บวกสองค่ะ เป็นสามนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ หลักหน่วยคือเลขห้านะคะ มีเลขห้าเลขเข้าค่ะ สี่นะคะ บวกสองค่ะ เป็นหกนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ รอบที่สองร้อยสองค่ะ หลักหน่วยเป็นแปดค่ะ เลขแปดเข้านะคะ สองค่ะ บวกสองเป็นสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ รอบที่สองร้อยสามหลักหน่วยเป็นเจ็ดค่ะ ก็มีเลขเจ็ดเลขเข้านะคะ มาดูรอบสุดท้ายนะคะ แปดค่ะ บวกสองค่ะ เป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ รอบที่สองร้อยสี่นะคะ หลักหน่วยคือหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเลขหนึ่งนะคะ ที่เข้าในรอบสุดท้ายนะคะ นี่นะคะสูตรนะคะ เลขปากไหลดีมากนะคะ ที่น้องฟ้าใช้วางในกลุ่มนะคะ หากพี่ๆสนใจมาตามในกลุ่มก็สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ แจ้งมาว่าขอเข้ากลุ่มกับน้องฟ้านะคะ ก็จะสามารถเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ อยากได้สูตรมาแบบไหนสามารถคอมเมนต์บอกน้องฟ้าได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ